สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับก็ตอนนี้ยังมี Fortuner นะครับเข้ามากันเรื่อยๆนะทยอยกันเข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับรถหน่วยงานนะครับ ถ้าเป็นสีบอลนี้ก็เป็นรถของหน่วยงานธนาคารสีชมพูนะครับ เป็นคันสีขาวอันนี้ก็เป็นรถหน่วยงาน มาจากที่ไหนสักที่นึงนะผมจำไม่ได้นะรถเข้ามาใหม่นะครับสีขาวนะครับปี 17 คือคันซ้ายนะครับเป็นปี 16 คันขวาสุดเป็นปี 16 นะครับ รถที่เป็นสีบอลนะครับที่เคยถ่ายไปก็เป็นปี 16 หมดเลยนะครับมีสีเทาดำนะครับและสีขาวที่เป็นปี 17 นะครับ คันปี 16 นะครับสีบอลนะราคาต่ำสุดนะครับ 879,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่พลาดรอบแรกรอบ 2 ไปนะ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์นะครับนำรถเข้ามาเติมให้อีกแล้วนะครับตอนนี้มี Fortuner นะครับปี 16 17 หลายคันมากนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับหรือกำลังตัดสินใจเลือกรถ PPV รถครอบครัวไปใช้งานนะครับก็ลองติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับนอกจากรถกระบะแล้วนะครับเราก็ยังมี PPV นะครับ รถ Fortuner นะครับคือราคา 879,000 เนี่ยผมมองว่าแบบ รถเก๋งบางรุ่นยังราคาสูงกว่านี้เลยนะครับแต่ซื้อรถอเนกประสงค์ PPV เช่น Fortuner ไปใช้งานเนี่ย มันตอบโจทย์ได้หลาย หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในครัวเรือนนะครับวิ่งต่างจังหวัดอะไรได้หมดเลยนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็ ไม่มากนะครับไม่มากเพราะว่ารถคันนี้มีระบบEco Mode ให้นะครับเรา สามารถประหยัดน้ำมันได้เลยนะครับยังไงก็ต้องฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับรถ PPV นะครับสีขาวคันนี้ราคา939นะครับเลขไมล์ 170,000 นะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับไมล์อาจจะสูงนะครับ แต่รถนะครับ maintenance ทุกชิ้นส่วนนะครับเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานเขา maintenance ฟรีอยู่แล้วเนาะเขาก็จับรถมีอะไรนิดนึงเขาเข้าศูนย์หมดนะครับแต่ตัวรถนะครับสภาพเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับบอดี้เดิมหมดเลยนะครับผมให้ดูกันอย่างนี้เลยนะ อันนี้รถจอดอยู่ในโรงเก็บรถ3นะครับมันมี Fortuner เยอะเลยนะครับที่เนี่ย หลายคันนะครับก็ติดจองไปบ้างแล้วหลายคันก็ยังว่างอยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถนะครับก็ลองติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนะครับ 062-640-7776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์นะครับ นี่นะครับคันนี้ก็ราคาเริ่มต้นที่ 879,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ 2.4V Model Year ปี 2016 นะครับมันก็จะมี แตกต่างกันนิดนึงกับปี 17 นะครับมันก็จะเป็นแค่เรื่อง ดิสเบรกหลังกับ Cruise Control นะครับจริงๆ Cruise Control นะครับมีก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะแต่ก็แล้วแต่คนนะครับถ้าชอบออปชันเยอะก็ลองเลือกเป็นปี 17 ขึ้นไปนะครับ มันก็จะได้ดิสเบรก4ล้อนะครับ แล้วก็มีระบบ cruise control ให้ ถ้าเป็นปี 16 ยังไม่มี cruise control นะครับ แต่ระบบ traction control อะไรต่างๆ มีให้ครบหมดแล้วนะครับ 3 คัน 4 คันที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ รอๆ อย่างนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังสนใจนะครับ Toyota Fortuner ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนะครับ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ และบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ให้ดูแลนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่อยากหารถใช้นะครับ ตอนนี้ก็มีคันนี้เป็นรถ turn ลูกค้านะผม turn เข้ามาเองนะครับ เป็น Mazda BT นะครับ ขายเพียงแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะ รู้สึกจะ160,000นะครับ ผมยังเสียดายอยู่เลย สีสวยมากเลยนะ เครื่องยนต์นิ่งกริบเลยถึงเป็นรถปี 07 นะครับ แต่แบบเครื่องนิ่งพวงมาลัยนิ่งนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ สวยๆเลยแสนกว่าบาทนะครับ Mazda BT 50 นะครับจะเป็น Fortuner นะครับ เนี่ยคันสีเทาดำที่ผมแจ้งว่าราคา 939 นะครับ มาจอดอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ยังไม่มีใครจองนะครับ ลูกค้าหารุ่นไหนสีไหนก็ลองติดต่อเข้ามาได้ ตอนนี้มีเกือบครบทุกสีแล้ว แต่ยังไม่มีสีดำนะ ตัวปี 16 17 นะครับ มีสีบรอนซ์สีขาว สีเทาดำนะครับ ขาดสีดำอย่างเดียวนะ ราคาเริ่มต้น 879 นะครับ ราคาสูงสุดของปี 16 17 ก็คือ 939,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถออกฟรีดาวน์ได้นะครับ คือบริษัทเพชรยนต์นะครับ สามารถประสานงานไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ 3 จังหวัดชายแดนก็สามารถออกรถกับบริษัทได้นะครับ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เรื่องประสานงานการเซ็นไฟแนนซ์นะครับ เพราะว่าต่างจังหวัดเจ้าหน้าที่ต้องขับรถไกลพอสมควรนะครับ ข้าราชการหรือข้าราชการบำนาญอะไรต่างๆ ก็ออกได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าหลายท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ชม YouTube ช่องผมหรือช่องบริษัทนะครับ ก็ติดต่อมาออกรถกันเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานนะครับ อีสานตอนบนนะครับ โคราชอะไรอย่างเงี้ยนะ บุรีรัมย์อย่างเงี้ย เยอะมากเลยนะครับ ภาคใต้ก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนน้อยเพราะว่าลูกค้าน่าจะอยู่ไกลและคงแบบไม่มีญาติมาดูรถให้อะไรต่างๆ ก็สามารถดูคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เราถ่ายกันไปนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะครับไลน์มาบอกโทรมาบอกได้นะครับ จะเข้ามาถ่ายรีวิวให้นะครับ แยกเป็นคันๆให้เลยนะครับ อันนี้ผมก็พาเดินดูนะครับรถในโรงเก็บรถ 3 นะครับ คันนี้ก็เป็นรถ turn เข้ามาเหมือนกันนะครับ เป็น Isuzu D-Max Highlander นะครับ เป็น cab นะครับ มี Carryboy เรียบร้อย มีล้อแม็ก TE ให้นะคันนี้นะครับ ก็เป็นรถ turn เข้ามาเมื่อวานนะครับ มาพร้อมยาง D-Stone นะครับ แม็ก6รู100นะครับ ราคาเบาๆนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะ น่าจะอยู่ 300,000 ต้นนะครับ หรือ 200,000 ปลายๆประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อ ผ่านเบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาโทรคุยกับผมได้นะครับ โทรน่าจะสะดวกสุดแล้วนะครับ 062-640-7776 นะครับ มีทั้ง Fortuner นะครับ และรถกระบะนะครับ อันนี้ที่มันเว้นว่างเพราะว่าบางคันเลื่อนรถออกไปล้างทำความสะอาดเก็บงานนะครับ เพราะว่าต้องไปตั้งขายหน้าร้านนะครับ คันนี้ก็เป็น Revo Prerunner นะครับ เป็น Prerunner Smart Cab นะครับ เลขทะเบียนนี้สวยๆเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นตัว E นะครับ เป็นตัว E cab เปิดได้ยกสูงนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ คันนี้ที่ผมแจ้งไว้คลิปก่อนหน้านะครับ เป็น Revo นะครับ TRD นะครับ Sport Revo ปี 17 เกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถกระบะที่เป็นรุ่น Limited ก็คือแต่งพิเศษนะครับ TRD จากศูนย์เลยนะครับ สีขาวนะครับ สวยๆนะครับ เป็นโฟเป็นเขาเรียกไงนะ เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นรุ่น TRD Sport Revo แล้วกันนะ เรียกว่า Revo TRD สีขาวแล้วกันนะ ใครที่โทรเข้ามานะครับผมรุ่นนี้เลยมีคันเดียวเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ ลูกค้าหลายท่านถามหาอยู่นะครับ ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ Revo Auto TRD มีไหมนะ ตอนนี้มีแล้วนะครับ เรามี 2 คันนะครับ มีสีดำ1คันนะครับ เป็น TRD Sport Revo คันสีดำเป็นเกียร์ manual นะครับ 6 speed นะครับ เป็นรถปี 17 คันนี้สวยๆ body เดิมๆ มี roll bar มีสปอยเลอร์หลังให้นะครับ คันนี้เป็นสีขาว คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาก็จะอยู่ 500,000 กว่าบาท เอ้ย500,000 600,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้นะ เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ หรือเป็น Fortuner สีบรอนซ์นะครับ มันก็มีเยอะแยะเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หรือจะเป็น Isuzu D-Max คันนี้ยังไม่ได้มีใครจองนะครับ เป็น D-Max เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยเป็น Z p e t e นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 ออโต้นะครับ ราคา 629,000 บาทนะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปเลย เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับ อัตราการตอบสนองนี่สุดยอดนะครับ ก็คือพวกเบาะอะไรต่างๆ เป็นไฟฟ้านะครับ วิทยุแอร์ก็เป็นออโต้หมดแล้วนะครับสำหรับตัว D-Max ที่เป็นตัว Z p e t e นะครับ ยังไงก็ต้องฝากผู้ชมนะครับที่ดูช่องอยู่นะครับ หรือกำลังตัดสินใจเลือกรถมือสองนะครับ ก็ลองเปิดใจนะครับ เข้ามาเลือกรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ก็เข้ามาดูรถคันจริงได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่มินบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆตลาดมินนั่นแหละครับ อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ ยังไงก็ต้อง ฝากขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ดูคลิปจนจบแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ กินดื่มอย่างมีสตินะครับ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับ สวัสดีครับ